ติดขาข่อย ไปถ่าย ว้าว สุกอีกแล้ว
สุกแล้วครับผม ขนมโดนัทพี่น้องครับผม ใส่ลูกเกดเนาะพี่น้องครับ พริก พี่น้อง พี่น้อง ทำเองกินเองพี่น้อง นี่ทำเป็นการศึกษาเบื้องต้นได้พี่น้อง นี่ หุ่น หุ่น เอา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กบนาพาชิมสิพามาเฮ็ดโดนัทจิ๋วนะจ๊ะ สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับเราหรือในครัวเรือนที่คนที่ออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้นะคะ จะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยววันหลังจะสอนทำ ถ้าใครอยากทำ ทำไม่ยากเลยค่ะ เฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะ ผู้ใดอยากสร้างรายได้ในครัวเรือน อาชีพเล็กๆ ทำให้เรามีรายได้ ปิดลงค่ะ ใช้เวลา 2 นาทีนะคะ สุก มื้อนี้บ่ได้สอนวิธีการผสมแป้งเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ แต่ว่าพามาเบิ่งขนมก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสิสอนวิธีผสมเฮ็ดขนมเด้อจ้า จ้า ยังไม่สุก เดี๋ยว 2 นาทีก่อน รอสัก 2 นาที ส่วนเครื่องนี้นะคะ เครื่องอบนี่สั่งได้นะคะ ในเพจ Lazada หรือ Shopee หรือในเพจ TikTok ติ๊กหยังก็มีเด้อค่ะ แล้วแต่ไผสิเลือกสั่งได้ค่ะ มีทุกรูปแบบค่ะ แบบถูก แบบแพง แบบน้อย ส่วน คนเว้าอยู่นี่ก็สั่งมาในราคา399 บาทนะคะ เครื่องเล็ก ใส่ได้แค่7ชิ้นต่อรอบนะคะ แต่ว่ามันงามอยู่เด้พี่น้อง ถ้าไผสร้างอาชีพ อยากให้สั่งเครื่องน้อยๆมาลองเบิ่งก่อนค่ะไผเฮ็ดเก่งแล้วสั่งเครื่องสามารถสั่งเครื่องใหญ่ได้มันมีหลายพิมพ์หลายแบบเด้อจ้ะ สุกแล้วจ้า นี่2 นาทีแล้ว สวย เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เบิ่ง นี่คือหน้าตา สวยมาก นี่จ้า เห็นไหมคะ
บอกไปดู
เดี๋ยวอัน นี่ค่ะคือใส่ลูกเกดนะคะ นี่คือใส่ลูกเกดถ้าไผมักใส่แบบอื่นๆก็ใส่ได้เด้อจ้ะ มีท็อปปิ้งหลายแบบหลายขนาด มีหลายแบบหลายอย่างให้เราเลือกใส่ หรือไผที่บ่อยากใส่ท็อปปิ้ง แบบบ่มีไส้มีหยังก็สามารถเฮ็ดได้เลยค่ะ นี่ เพื่อความสวยงามและอร่อย บีบแป้งก็บีบเต็มช่องละค่ะ เสมอช่อง เอาแป้งหมดพอ แป้งหมดแล้วค่ะ ได้แค่นี้ แป้งหมดแล้วจ้ะ